สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะหลังจากต่องวดไปคำเกี่ยวกับ ทุกงวดสิมีคลิปมานำเสนอก็คือคลิปปฏิทินเงินล้าน ปฏิทินเงินล้านที่คำเกี่ยวนำเสนอก็คือปฏิทินหลวงปู่สวง เทวดาเดินดินเนาะค่ะปฏิทินหลวงปู่สวงงวดนี้แตก3ตัว แตก3ตัวขึ้นนี่ค่ะ คำเกี่ยวแปลให้2450กับ3458
ครับ
มันก็เข้าทั้ง53แล้วก็405 5450เนาะ
ครับ
ค่ะเลขออก405แต่คำเกี่ยวตีให้450จะเข้า3ตัว ถ้าหมุนเล่นก็ได้โต๊ดอยู่เนาะได้โต๊ดได้เต็งอยู่เนาะค่ะ0550นี้แน่นอนอยู่แล้วต้องได้บางคนก็อาจจะได้3ตัวค่ะแล้วก็มี53น้ำเหล็กราง นี่คือปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน ค่ะ เนาะค่ะ
ครับแตก 3ตัว
และ แตก3ตัวที่สลับกันเนาะค่ะจีนแตก3ตัวมาหลวงปู่สวงแตก3ตัวงวดที่แล้วปฏิทินจีนแตก3ตัว1กรกฎาคมปฏิทินจีนแตก3ตัว16กรกฎาคมคือปฏิทินหลวงปู่สวงแตก3ตัว
สลับกัน
สลับกันค่ะกับปฏิทินจีนกับ นี่ค่ะคือเก่า ปฏิทินจีนบ้านคำแก้วงวดเมื่อกี้คำแก้วแปลให้มันก็เข้า05คำแก้วแปลให้1025ถ้าเอามาตัดเลนหรือจับใส่กันมันก็เข้า0550เนาะ
ครับ
ก็ถือว่าเข้าล่างค่ะ1025นี่คือปฏิทินจีนค่ะ แต่ทีนี้ การลงคลิปของคำแก้วสิลงคลิปใส่กันก็คือเอาปฏิทินหลวงปู่สวงในคลิปเดียวกันกับปฏิทินจีนท่านผู้ชมหลายท่านแนะนำมาว่าให้แยกคลิป ให้แยกเป็นคลิปก็คือเป็นคลิปปฏิทินเงินล้านหลวงปู่สวงไปเลย1คลิป คลิปปฏิทินเงินล้าน ปฏิทินจีนบ้านคำแก้วไปเลย1คลิปคำแก้วก็สิเอาตามนั่นเนาะ สิได้บ่งงงวดที่แล้วท่านผู้ชมหลายๆท่านถามมาว่าปฏิทินจีนอยู่ไสคือบ่เห็น มันอยู่ใน คลิปเดียวกับปฏิทินหลวงปู่สวงบางคนก็ว่าปฏิทินหลวงปู่สวงอยู่ไสบ่เห็นมันก็อยู่ในคลิปเดียวกับปฏิทินจีนอาจจะสับสนกันเพราะฉะนั้นเริ่มตั้งแต่งวดนี้เป็นต้นไปคำแก้วจะลงให้เป็น2คลิปก็คือคลิปปฏิทินจีน
ในคลิป คลิปหนึ่ง
คลิปหนึ่งคลิปหลวง
หลวงปู่สวง
ปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินอีกคลิปหนึ่งเพราะฉะนั้นคลิปนี้คลิปแรกเอาที่แตก3ตัวก่อนก็คือ ปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินเนาะค่ะ
ครับ
แตก3ตัวก็คือ405คำแก้วตีให้450เดี๋ยวงวดนี้มาดูกันว่าปฏิทินหลวงปู่สวง1สิงหาคม65สิเป็นเลขตัวใดค่ะ ค่ะกะ ประมาณนี้เนาะค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ ค่ะมาเบิงคลิปปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินค่ะในงวด1 สิงหาคม 65ค่ะ มาเบิงเลขนำกันชัดๆเนาะค่ะ เบิงชัดๆเลยก็คือถ้าเบิงง่ายๆงวดนี้ง่ายค่ะเป็นเลขบ่ไขว้กันยากปานใดค่ะ เบิงง่ายๆก็คือ786 786ก็ระวัง789แล้วก็เลข7กับเลข1ก็คล้ายๆกันก็คือสิเป็น186หรือ189ก็ได้เนาะค่ะ ค่ะ หรือตัวข้างบนอาจสิเป็นเลข2ได้ค่ะท่านผู้ชมก็เป็น286 289ค่ะถ้าเบิ่งในมุมกลับกันถ้าบัดตีลังกาลงเนาะค่ะก็สิเป็น289หรือ902ถ้าเป็นมุมตีลังกาเนาะค่ะท่านผู้ชม289หรือ902ค่ะท่านผู้ชมช่วยกันพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ชัดๆเลยก็คือมีเลข7หรือเลข1มีเลข8อยู่ตรงกลางแล้วก็มีเลข6อยู่ข้างล่าง เลข6ถ้ากลับหัวก็เป็นเลข9 786 789 186 189กลับหัวก็สิเป็น289 982เนาะค่ะ กลับหัวก็คือ982กับ902แต่ถ้าเบิ่งเชิงลึกลงไปอีหลีเนาะค่ะถ้าเบิ่ง ก็คือสิมีเลข7มีเลข0เลข0 2ตัว เลข8ก็สิเป็นเลข0ได้เนาะค่ะก็คืออาจสิเป็นเลข0 2ตัว ก็เป็น70กับ06ท่านผู้ชมเห็นคือกันบ่คะ เป็น7006ก็ได้ค่ะ มองเป็นเลข4ตัว ข้างบนคือเลข7หรือเลข1ตรงกลางคือเลข0ตัวที่3คือเลข0ตัวที่6คือเลข ตัวที่4คือเลข6ก็เป็น7006ค่ะ แต่ถ้าเบิ่งง่ายๆบ่ซับซ้อนก็คือ หางเดียวเขียนๆเลยค่ะ786หรือ186แต่6กับ9มันก็สิเป็นตัวกลับเนาะค่ะมันก็สิมีปัญหาตลอดก็เฮาก็ต้องกลับเพื่อไว้นำ786หรือ789 186หรือ189ค่ะ ตีลังกาคือ289กับ902 ส่วนเลข4ตัวคือ7006 1 สิงหาคม 65ค่ะปฏิทินหลวงปู่สวง เบิ่งให้เบิ่งชัดๆนานๆเนาะค่ะเพราะว่าคำเกี่ยวแยกคลิปออกจากปฏิทินจีนให้เนาะค่ะในงวดนี้ ท่านผู้ชมหลายท่านสับสนหาคลิปบ่เห็น ก็สิแยกให้เป็น2คลิปค่ะต่อไป ค่ะเดี๋ยวคำเกี่ยวสิไปสรุปให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะใส่กระดาษให้เบิ่งตัวเลขชัดๆอีกเทื่อนึงค่ะ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งเลขพร้อมกันเนาะค่ะเลขที่แปลได้ก็คือนี่ค่ะคำเกี่ยวเขียนใส่กระดาษให้เบิ่ง786หรือ789 186หรือ189เพราะว่า6กับ9มันสิอาจสิตีลังกาเนาะค่ะก็ใส่กันไว้ให้แต่ความจริงมันก็เป็นแค่786กับ186ละค่ะ786 186ก็เป็น789 189แล้วก็อีกหางนึงก็คือ289นี่คือแบบตีลังกาเนาะค่ะ289กับ902ถ้ามองแบบกลับด้าน289 902แต่ถ้าสังเกตดีๆมันสิเป็นเลข4โตวไขว้กันอยู่ก็คือมีเลข7เลข0 7006 7006 1 สิงหาคม 65นี่ก็คือ ปฏิทินเงินล้านหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน งวดที่แล้วแตก3ตัวตรง คือเข้ามาตลอดทุกงวดเข้ามาเรื่อยๆมีแตก3ตัวตลอด2ตัวกับเข้าตลอดค่ะเดี๋ยวงวดนี้เข้ามาเบิงว่า สิเป็นเลข เดี๋ยวงวดนี้เข้ามาเบิงนำกันค่ะว่าสิแตกอีกบ่สำหรับปฏิทินหลวงปู่สวงปฏิทินเงินล้านเนาะค่ะ ค่ะเอาให้เบิงกันเนาะค่ะงวด1 สิงหาคม 65สำหรับคลิปปฏิทินหลวงปู่สวงกะ จบแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเดี๋ยวรอเบิ่งคลิปต่อไปคือคลิปปฏิทินเงินล้านปฏิทินจีนบ้านคำเกี่ยวเนาะค่ะ ค่ะจังใดก็ขอให้ท่านผู้ชมนำไปแปลถูกก็จะได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ หลายๆคนอาจสิแปลถูกแปลผิดแตกต่างกันออกไปก็ซอยแชร์กันเนาะค่ะว่า ผู้ใดแปลเป็นจังใดแน่ก็คอมเมนต์มาบอกกับท่านผู้ชมท่านอื่นนำสำหรับเลขปฏิทินเงินล้านเนาะค่ะหลวงปู่สวงค่ะคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ